สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นวลนะคะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อปัญหาใบกำกับภาษีที่อะไรคะ ที่ผู้ประกอบการที่จด แวตเป็นไงคะ ต้องรู้นะจ๊ะอ่าเสียงพี่นวลชัดไหมจ๊ะ ถ้าชัดพี่นวลรบกวนขออะไรจ๊ะ ขอเก้าเก้าเก้าให้เห็นนะคะว่า ภาพชัดเสียงชัดนะคะ มาอีกรอบนะคะ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรียนรู้ในหัวข้อนี้ซึ่งอะไรคะ ผู้ประกอบการที่จดแวตอะค่ะ จะมีปัญหาประเด็นนี้มากๆเลยนะ แล้วยิ่งสถานการณ์ตอนนี้บางคนบอกว่าพี่นวลคะเพิ่งจดแวตไปไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้รายนี้พี่นวลมาช่วยอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะ เรื่องของใบกำกับภาษีแบบง่ายๆ ภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะ ถ้าชัดพี่นวลรบกวนขอ เก้าเก้าเก้า ให้เห็นหน่อยนะคะว่าพี่นวลคะชัดทั้งภาพชัดทั้งเสียงนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ค่ะ ใครที่มาฟังพี่นวล มีใครที่อยู่ในระบบแวตบ้างหรือยังคะ การเข้าสู่ระบบแวตอะค่ะ มันสามารถเข้าได้ทั้งการเป็นในรูปของบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลก็ตาม ซึ่งถ้ารายได้ของเพื่อนๆนะคะ เกินเกณฑ์หนึ่งล้านแปดแสนบาทในปีภาษีรายได้รวนๆนะคะอ่ะขอบคุณมากค่ะ คุณทัชนานว่าชัดนะคะ วันนี้บอกว่าคิดถึงพี่นวลนะคะ จากพี่เทมและน้องจ๋าขอบคุณค่ะ ชัดนะคะ คุณการกนกบอกว่าชัดขอบคุณมากนะคะ ฝากแชร์ฝากแชร์ฝากแชร์แชร์เก็บไว้ฟังได้ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆตามกลุ่มต่างๆได้นะคะ เพราะว่า นี่คือปัญหาหนักเลยนะสำหรับคนที่รายได้เกินล้านแปดแล้วพอเราอะค่ะเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วปรากฏว่า ไม่รู้เลย ว่าจะเจออะไรที่เป็นปัญหาที่ผู้ประกอบการบางคนที่เข้าไปแล้ว และวันนี้อาจจะกำลังเจอปัญหานี้อยู่ พี่นวลก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับต้นเรื่องที่เป็นปัญหา พี่นวลก็เอาสิ่งนี้ค่ะ ที่เพื่อนๆบอกมา มาให้กับเพื่อนๆทุกคนจะได้ไม่ต้องเจอสถานการณ์อย่างนี้นะคะ <laughs> ให้ถ่าย <laughs> มีคนถามพี่นวลค่ะ พี่นวลค่ะ ที่ไหนคะ สถานที่สวยมาก ไลฟ์เพราะสวยใช่ไหมอยากอยากเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ <laughs> พามาเที่ยวพี่นวลพามาเที่ยว และและไม่ใช่แค่บรรยากาศสวยนะคะ ชาก็อร่อยมากเลยค่ะ เรามาทานชาไปด้วยกันนะคะสมมติวันนี้พี่นวลขายชานมไข่มุก <laughs> ขายขายของใช่ไหมพวกเรามาทานชานมไข่มุก เราเปิดร้านขายชานมไข่มุกกันใช่ไหม เนี่ย ร้านร้านชานมไข่มุกของเราปรากฏว่ามันขายดีมากเลย เพราะว่าอะไรมันเป็นชานมไข่มุกที่อร่อยมากทานแล้วเป็นไงคะ มันจะฟินมันจะมีความสุขมากใช่ไหมเป็นชานมไข่มุกแห่งความสุข แล้วถ้ารายได้อะค่ะจากการเปิดร้านชานมไข่มุกของเราเป็นยังไงคะขายดิบขายดี ขายได้เกินล้านแปดนะคะ เพื่อนๆว่าค่ะชานมไข่มุกของพวกเราอะค่ะ จะต้องจดแวตเพื่อเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มไหมคะ ใครคิดว่าต้องจดพี่นวลขอคำว่า จดค่ะพี่นวลหรือใครคิดว่าโนโนค่ะพี่นวลชานมไข่มุกได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องจดไหมคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ไทย <laughs> ใช่ค่ะ เจอกันสองเวลาวันนี้ใช่ไหมคะ ครั้งแรกเสียงมันไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะพี่นวลก็เลยแบบอ่ะไหนๆมาให้ความรู้อีกรอบรอบนี้ชัดแน่นอนนะคะ อ่าคุณศศินันบอกว่าต้องจดใช่ไหมคะ คุณน้ำค้างบอกว่าต้องจดใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็อะไรคะคุณชนการบอกว่าจดค่ะ ถูกต้องค่ะ กฎหมายไม่ได้บอกว่า ชานมไข่มุก ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้ารายได้จากการขายชานมไข่มุกของพวกเราเกินล้านแปดในปีภาษีคือหนึ่งมกราถึงสามสิบเอ็ดธันวา โดยที่ยังไม่มีการหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนใดๆทั้งสิ้น เรามีหน้าที่จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มภายในสามสิบวัน นะจ๊ะอ่า แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่จดถูกไหมเราไม่จดแล้วเผอิญว่าอะไรรู้ไหมพวกเราอะค่ะ ก็เอาร้านชานมไข่มุกของพวกเราเข้าสู่โครงการอะไรดีนะ สมมติเราจดเราไม่ได้จดแต่เราเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง นะจ๊ะเราเอาชานมไข่มุกเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง แต่อย่างที่บอกยอดขายชานมของพวกเราดีมากๆดีต่อใจเราด้วย แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี สิ่งที่อาจจะมีปัญหา ในอนาคตของร้านชานมไข่มุกของพวกเราก็คือเมื่อรายได้ของเราเกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน แล้วเราก็ทำธุรกิจในรูปของบุคคลนะสมมติวันนี้เราทำกันในรูปของบุคคล ข้อมูลที่เกิดขึ้นที่รายได้การขายชานมไข่มุกของเราเกินล้านแปดนะคะ เราก็แบบที่บอกว่าพอละเกินล้านแปดปุ๊บเราจะจดหรือไม่จดอะค่ะมันมาพร้อมกับหน้าที่ซึ่งหน้าที่ตรงนี้ค่ะถ้าสมมติว่าข้อมูลมันกลับเข้ามาหาเราทีหลังอะค่ะเราก็ไม่สามารถอะค่ะที่จะปฏิเสธได้ว่า อ้าวก็ก็รับเงินไปแล้วว่าสมมุติเราขายได้สักสามล้านถูกป่ะรัฐช่วยมาล้านห้า เราก็ได้รับมาล้านห้าก็เบ็ดเสร็จสามล้านสามล้านยอดมันเกินล้านแปดไปแล้ว สิ่งที่เกินล้านแปดนะคะล้านสองคือสิ่งที่ต้องเอามาคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ไม่ว่าเราจะจดหรือไม่จดอะค่ะแต่เวลาที่อะค่ะเขาเห็นข้อมูลของเราจากการขายคันชานมไข่มุกตรงนี้นะคะ มันอาจจะเอากลับมาค่ะคิดภาษีมูลค่าเพิ่มกับพวกเราย้อนทีหลังได้สมมุติว่า เราเข้าร่วมโครงการตรงเนี้ยไปเมื่อตอนปีหกสามใช่ไหมอ่ะเราเราเข้าร่วมตอนยี่สิบสามตุลาหกสามตอนปีหกสามปุ๊บแค่สองเดือนสมมุติการขายชานมไข่มุกของพวกเราอะค่ะเกินเกินมาแล้วได้มาสามล้านเพราะมันขายดีเวอร์มากใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเราก็ไม่รู้ว่ามันมีภาระเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นจากการขายชานมไข่มุกของเราที่เราเข้าร่วมโปรเจกต์ อันนี้ที่พี่นวลพูดอะค่ะไม่ว่าเพื่อนๆจะเข้าร่วมโครงการอะไรที่รัฐสนับสนุนนะเราจะขายดีแต่การขายดีถ้าเราอยู่นอกระบบภาษีมันอาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังได้เสร็จแล้วพอปีหกสี่ของพวกเราเนี่ยค่ะปรากฏว่ายอดขายชานมไข่มุกของเพื่อนๆนะคะ เราอาจจะขายได้เพียงแค่ล้านห้า ล้านห้าถูกไหมแต่ปีหกสามของเราที่ไอ้สองเดือนที่เราเข้าร่วมโปรเจกต์เนี้ยมันเกินยอดขายทะลุไปสามล้าน เวลาที่ข้อมูลมันกลับมาหาเพื่อนๆนะคะเราอาจจะเจอเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่เมื่อรายได้ของเราเกินล้านแปดก็คือตั้งแต่ปีหกสามที่เกินล้านแปดมาล้านสองและพอปีหกสี่ที่เกินล้านห้าตัวที่ได้มาล้านห้าตรงนั้นก็มีก็ต้องมานั่งคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยเวลาที่เขาเห็นข้อมูลแล้วมาเช็คบิลข้อมูลย้อนหลังอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวัง นะคะ สวัสดีค่ะคุณอาคิดถึงนะคะ take care ค่ะ อ่าแต่เวลาที่จดเพื่อนๆจดใช่ไหมคะจดนะคะเวลาที่เราจะวางแผนในการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมันต้องตั้งต้นที่รายได้ของเรานะคะเพราะว่าในการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะเราสามารถจดในรูปของบุคคลธรรมดาก็ได้แต่ถ้าสมมุติเราคิดว่าอนาคตพี่นวลเราอะค่ะจะเติบโตไปอีกมากมาย แล้วเราก็คิดว่าอืมถ้าณวันนี้ ถ้าณวันนี้เราทำธุรกิจนะคะในรูปของบุคคล และถ้าเราทำธุรกิจในรูปของบุคคล อย่างสมมติว่าเมื่อกี้ที่พี่นวลบอกว่าเราขายชานมไข่มุกใช่ไหมแต่เราไม่ได้ขายแค่ชานมไข่มุกเฉยๆนะเราอาจจะมีธุรกิจแบบไร่ชา ไร่ชาของเราใช่ไหมคะใบชาที่เราเอามาใช้ใบชา ชาเราอย่างเงี้ยอะเราขายชาด้วยแต่เป็นใบชาสดอย่างเงี้ยค่ะใบชาตากแห้งเนี้ยพวกเนี้ยค่ะ พวกเนี้ยเป็นสินค้าเกษตรถูกไหมเป็นใบชาเฉยๆอย่างเงี้ยถ้าเราขายพวกใบชา ตรงนั้นนะคะถึงรายได้มันจะเกินล้านแปดมันก็จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มคือพืชผลทางการเกษตรนะคะถ้ามันไม่ได้มีการแปรรูปนะคะมันยังแค่แบบว่าให้มันคงสภาพเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะแพคเกจจิ้งก็ไม่ได้แบบปิดแน่นหนาโน่นนี่นั่นเหมือนคุณจะขายพืชผลทางการเกษตรคุณขายหมูสดคุณขายเนื้อสดคุณขายใบชาคุณขายผักคุณขายปลาถ้ามันเกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน ตรงนั้นนะคะมันจะได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม นะคะ <laughs> มีแต่คน ชอบวิว <laughs> วิวสวยใช่ไหมคะอันนี้แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ต้องมาแบ่งปันกันเลยค่ะอ่า โอเคอยากพาเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วถามว่าค่ะพอพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยยอดที่เกินล้านแปดในสิ่งที่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็ไม่ได้เอามาคำนวณนะเวลาเพราะว่าสินค้าของเรามาได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มสินค้าบางตัวค่ะถ้ากฎหมายบอกว่ายกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ถ้าเราเผอิญเราอยากใช้เรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีซื้อเราก็สามารถจดทะเบียนนะคะเพื่อเข้าสู่ระบบ ภาษีมูลค่าเพิ่มบางตัวสมมติถ้าเป็นพืชผลทางการเกษตรอย่างเงี้ยได้เราอยากจะได้เรื่องของภาษีซื้อเผอิญว่าแบบเรามีแบบมีพวกนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมคืออย่างนี้นะเวลาเราวางแผนเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะ สุดท้ายมันจะกลับมาที่ราคาของสินค้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆนะคะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามากฎหมายอะค่ะเวลาเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเราสามารถอะค่ะที่จะบวกราคาค่าของสินค้าไปกับผู้บริโภคเหมือนเมื่อกี้ที่พี่นวลบอกว่าพวกเราขายชานมไข่มุกแต่ชานมไข่มุกของพวกเราพอเราต้องเข้าสู่ระบบแวตถูกไหมจากที่พี่นวลขายแก้วละร้อยพี่นวลขอขายแก้วละร้อยเจ็ดบาทแทนแต่เจ็ดบาทพี่นวลก็คิดกับคนที่มาซื้อชาของพี่นวล ก็คือถ้าพี่นวลขายอย่างนี้พี่นวลก็เอาเจ็ดบาทนำส่งให้สรรพากรทุกๆวันที่สิบห้าของเดือนในการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อเราจดแล้วอะค่ะเขาจะมีเป็นใบที่เรียกว่าใบพพสองศูนย์นะคะเวลาที่คุณไปใช้สิทธิ์อะค่ะเพื่อที่จะเอาภาษีซื้อมาใช้คุณก็ดูว่าจากร้านค้าตรงนั้นน่ะเขามีพพสองศูนย์ด้วยหรือเปล่าคืออันเนี้ย ที่พี่นวลบอกว่ามันจะเป็นปัญหาของเราคืออะไรรู้ไหมคะบางครั้งเมื่อผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการนะคะทุกๆวันที่สิบห้าของเดือนที่เรียกว่าพพสามศูนย์แล้วเราจดเฉยๆเราคิดว่าเฮ้ยฉันจดแล้วจบโนการจดภาษีมูลค่าเพิ่มมันคือจุดเริ่มต้นนะจ๊ะไม่ใช่จดแล้วจบ ถ้าจดแล้วปรากฏว่าเราไม่มีบิลเรื่องของภาษีซื้อเราก็มีคนบอกว่าพี่นวลเดี๋ยวจัดการให้นะคะเดี๋ยวจะไปหาบิลแบบนั่นนี่นั่นมา อันนี้ห้ามทำนะมันจะมีปัญหากับพวกเราในอนาคตซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอปัญหานี้อยู่ในขณะนี้นะคะ อ๋อ ถ้าเรื่องของการยกเลิกอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณเซถาม อย่างนี้นะคะ คุณเจมันเริ่มมืดละ <laughs> เดี๋ยวให้เวลาอีกแบบนึงคืออย่างนี้ เวลาที่เราเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะ ถ้าเราอะค่ะ มีรายได้นะคะ รายได้อะค่ะ ไม่ถึงล้านแปดนะคะ ไม่ถึงล้านแปดนะ อืม เราสามารถอะค่ะ ที่จะยกเลิกนะคะ ตรงภาษีมูลค่าเพิ่มได้ แต่รายได้ของเราที่ไม่ถึงล้านแปดต้องเป็นยังไงคะสามปี คืออันนี้เป็นเคสปกติทั่วไปนะ คือถ้าเราเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะว่าเราไม่รู้ แต่ปีนี้ยอดขายดีมาก คุณโดนบังคับให้เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่หลังจากนั้นเป็นไงคะ รายได้ของเราไม่ถึงล้านแปด แต่เมื่อรายได้ไม่ถึงล้านแปดต่อเนื่องกันนะคะ สามปี เราสามารถนะคะที่จะทำเรื่องขออะไรคะ ขอยกเลิกตัวภาษีมูลค่าเพิ่มออกได้นะคะ แต่ระหว่างที่เราอะค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้ยกเลิก เราก็มีหน้าที่ยื่นแบบแสดงรายการทุกเดือนนะคะ เราต้องยื่นไหมจะเป็นแบบเปล่าก็ตามคุณต้องยื่นต้องยื่นต้องยื่นต่อเนื่องกันทุกเดือนเป็นเวลาสามปี มันเริ่มมืดแล้วอะ <laughs> ยังไม่ถึงไหน <laughs> ให้อีกนิดนึงนะคะ และอีกหนึ่งปัญหาที่คุณต้องระวังคือบางครั้งอะค่ะ พี่นวลอยากจะให้หลักเรื่องของใบกำกับภาษีปลอม เพราะว่าผู้ประกอบการหลายคนที่ไม่มีภาษีซื้อแล้วเป็นไงคะ ไปเอาบิลที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงในกิจการที่มันไม่ได้มีอยู่จริง เอามาใช้จากความไม่รู้ทางภาษีอะค่ะ เพราะว่าเราอาจจะเจอปัญหาในอนาคตได้เวลาที่บิลตรงนี้ค่ะ กลับมาย้อนสอนหาเราเมื่อเขาไปตรวจสอบกับอะไรคะ คนที่ออกใบกำกับภาษีนี้ให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ โอเคนะคะ โอเคนะอ่ะไปละพี่นวลมาให้ความรู้แป๊บนึงใครอยากรู้เรื่องอะไรเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มถามได้ คือเวลาใช้เรื่องของบิลอะค่ะ เราจะต้องระวังประเด็นนี้ด้วย เพราะนี่คือปัญหาที่ผู้ประกอบการหลายคนดัดอาจจะได้รับคำแนะนำว่าไม่เป็นภาษีไม่มีภาษีซื้อไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการหาบิลมาให้ แล้วบางคนก็บอกว่า เอ้ย ร้านนี้เขามีขายอยู่ แต่ว่าคือบิลของเขาเป็นบิลที่ถูกต้องนะ เพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งเวลาที่มีคนมาซื้อสินค้าของเขา เขาไม่ได้ออกบิลให้ลูกค้า เขาก็มาออกบิลตรงนี้ให้กับเรา รับรองไม่มีปัญหาแน่เลย เราต้องมั่นใจนะว่าเราจะแน่ใจว่าได้ยังไงว่า ปัญหาตรงนี้มันจะไม่กลับมาหาเราภายหลัง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่เวลาเราซื้อสินค้า สมมติเราซื้อสินค้าไปร้อยเจ็ดคุณไม่ได้จ่ายร้อยเจ็ดหรอก คุณไปจ่ายค่าซื้อบิลแค่ปีกี่เปอร์เซ็นต์เองอะอันนั้นอะมันจะมีปัญหากลับมาหาเราได้ ซึ่งมันจะเป็นปัญหาในระยะยาวของผู้ประกอบการที่อาจจะไม่รู้เรื่องแล้วไปซื้อบิลจากคำแนะนำต่างๆนะคะ อันนี้ไม่ทำนะ มันจะพี่นวลก็เป็นห่วงอะค่ะ เพราะว่าหลายๆคนก็เจอเคสอย่างนี้เนาะ ถูกต้องเลยค่ะ คืออย่างนี้นะคะ คุณเซเมื่อเราเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เวลาที่ลูกค้ามาซื้อสินค้าค่ะ เราก็ต้องออกใบกำกับภาษีให้กับเขาอืมซึ่งใบกำกับภาษีเขาเรียกว่ามีเป็นใบกำกับภาษีซื้อ เป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูป เวลาเขามาซื้อกับเรา เวลาเราออกค่ะเขาเรียกว่าเป็นใบกำกับภาษีขาย แต่เวลาที่เราไปซื้อของเขามันคือใบกำกับภาษีซื้อ แต่มันก็คือตัวเดียวกัน แต่ถ้าเรามีใบกำกับภาษีซื้อที่ถูกต้อง เราสามารถมาหักกลบกับภาษีขายอะค่ะ ที่เราเก็บ เก็บเราสามารถบวกราคากับผู้ที่มาซื้อสินค้าของเรา สมมติว่าวันนี้เรามีต้นทุนของภาษีซื้อสินค้าที่เข้ามาขายในร้านของเราอาจจะมีภาษีซื้ออยู่สัก ห้าร้อยแล้วเรามีภาษีขายอะค่ะอยู่พันหนึ่งใช่ไหมเราก็เอาพันหนึ่งมาหักห้าร้อยเป็นไงคะเราก็เอาเงินห้าร้อยบาทไปนำส่งให้สรรพากรเท่านั้นเอง ค่ะคือมันสามารถเอามาใช้ได้เวลาที่เราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเรามีภาษีซื้อมันสามารถเอามาใช้ได้อะค่ะ โอ้คุณเซเปิดเป็นห้างเหรอคะ เอออันนี้เป็นปัญหาของหลายคนเหมือนกันนะคุณเจรู้ไหมเวลาคุณเปิดเป็นห้างอะค่ะอย่างน้อยอะค่ะมันต้องมีคนใดคนหนึ่งอะค่ะที่เป็นที่บ้านของคุณเซอะค่ะที่เป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดแล้วเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเกิดเป็นหนี้สรรพากรขึ้นมาค่ะคนที่เป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดอะค่ะก็อาจจะต้องรับผิดชอบกับหนี้จำนวนนั้นที่ตั้งหนี้ขึ้นมาคือเขาสามารถที่จะไล่บี้ทั้งห้างแล้วก็ไล่บี้ทั้งเราที่เป็นหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดซึ่งสมมติว่าใครที่มาเจอพี่นวลก็จะบอกว่าเออนะถ้าให้พี่นวลแนะนำนะถ้าอยู่จะทำในรูปของนิติบุคคลคุณไปจดนะคะนิติบุคคลในรูปของบริษัทมันจะช่วยคุณได้มากกว่านะคะไม่เป็นไรเรามาเจอกันแล้วนะคะอือหือ ทำได้ค่ะคุณนพรัตน์อย่างนี้นะคะเมื่อเราเองค่ะอยู่ในระบบของภาษีมูลค่าเพิ่มบางครั้งอะค่ะที่เราไปซื้อสินค้าจากร้านค้าที่เขาอาจจะไม่ได้มีแวตเหมือนกันแต่เวลาเราเป็นภาษีขายของเราเราก็ต้องบวกค่าแวตไปเราก็สามารถนะคะออกค่าแวตได้เขียนใบกำกับภาษีอะค่ะที่เป็นใบกำกับภาษีที่เราขายออกไปตรงนั้นนะคะรวมแวตไปได้นะคะเพียงแต่ว่าเราจะไม่มีต้นทุนเรื่องของภาษีซื้อเพราะร้านค้าที่เราซื้อค่ะเขาไม่มีแวตมาเราอาจจะเสียเปรียบตรงนี้นิดนึงนะคะแต่ถึงว่าโอเคสินค้าที่เราซื้อค่ะมันซื้อจากร้านค้าที่ไม่มีแวตแต่ในเมื่อเราคนขายเองอะค่ะคือคนขายที่อยู่ในระบบแวตเราเองก็ต้องนะคะสามารถที่จะออกใบกำกับภาษีเนี่ยให้กับผู้ซื้อสินค้าของเราได้แล้วมันก็เก็บตรงนั้นนะคะตรงภาษีขายนำส่งสรรพากรซึ่งตัวภาษีขายเนี่ยค่ะถ้าเราไม่บวกราคาเราเองก็จะเป็นคนที่ต้องจ่ายให้กับสรรพากรคือตัวภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะเราสามารถนะคะที่จะอะไรคะผลักภาระให้กับผู้บริโภคได้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้พี่นวลปาละก็สิ่งที่พี่นวลให้วันนี้ค่ะก็สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีใบกำกับภาษีซื้อ เราก็ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องไปหาบิลที่มันไม่ได้มีอยู่จริง แต่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดภาระค่ะกับเพื่อนๆนะคะตลอดชีวิตในการทำธุรกิจ เพราะคุณอย่าลืมว่าเมื่อไหร่ที่คุณเอาใบกำกับภาษีซื้อที่ไม่มีอยู่จริงมาใช้อะค่ะมันจะเป็นสิ่งที่อาจจะย้อนกลับมาหาเพื่อนๆได้นะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณคุณเซขอบคุณคุณนพรัตน์นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ วันนี้พี่นวลไปแล้วนะคะไปดีค่ะ บ๊ายบาย